สวัสดีครับ คาร์ไบรท์โปรดักต์นำเสนอ หุ้มเบาะกับเบาะแคปนะครับ อันนี้เป็นรถวีโก้ วีโก้นะครับ วีโก้ แชมป์อันนี้เข้ามาทำหุ้มเบาะนะครับทำหุ้มเบาะด้านหน้านี่เราทำแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ทำแบบสวมเย็บแบบ วี ไอ พี นะครับ ก็มีตะข่ายตรงกลางเนี่ยนะครับได้สีดำนะฮะตัวหนังยืนก็สีดำนะครับ นี่เบาะแคปหลังนะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะล็อกน็อตตำแหน่งเดิม แต่ว่าเราทำด้านล่างเนี่ยให้มันเต็มและทำให้เฉียงขึ้นนะฮะและส่วนตัวนั่งเนี่ยทำให้เชิดขึ้นนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านข้าง ให้เชิดขึ้นคล้ายๆลักษณะเบาะหน้านะฮะอย่างนี้เพื่อต้องการให้นั่งสบายนะครับ นี่คือเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป แล้วก็ปูพื้น ห้าดี นี่สีดำล้วนนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลังแล้วก็ถ่ายให้ดูด้านหน้านี่นะครับ แล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองนี่นะฮะกันแล้วก็มีลิ้นพลาสติก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับรองส้นกันสึกนะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะฮะหรือว่า จะให้เราไป บริการให้ถึงบ้านเราก็สามารถทำให้ได้นะครับ ชอบสีไหนทำได้หมดนะครับ เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรง ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการคันนี้เป็นรถวีโก้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ